ดอกไม้สวยงาม ไร้กลิ่นหอมไม่ทนต่อแดด มีความเหี่ยวแห้งหลุดร่วงไป สาวหนุ่มมีรูปลักษณะงาม มีชาติตระกูลเป็นใหญ่ อุดมด้วยทรัพย์ ไม่รู้สรรพวิชา ก็รักษารูปทรัพย์ตระกูลวงศ์มิได้ ทั้งไม่ทนต่อทุกข์และปัญหา ที่เผารนอยู่มิได้ สรรพวิชายิ่งใหญ่กว่ารูปทรัพย์ชาติสกุลรวมกัน สรรพวิทยาของโลกที่คนทั้งโลกเข้าใจว่าเป็นขุมทรัพย์ และความดีทั้งปวง ผู้สมบูรณ์ด้วยวิชชาจรณะเป็นผู้สูงสุดประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์ เทวาเทวธิตา พระศาสดาทรงสอนให้รู้พร้อมปฏิบัติควบคู่กันไปอย่างเดียวไม่พอ ต้องปฏิบัติเป็นจนถึงนิพพานว่างดับด้วย
นี่แหละของจริงต้องเขียนเอาไว้
ที่ว่าปฏิบัติเป็นเนี่ยเป็นอย่างไร ที่หลวงพ่อบอกเนี่ยต้องปฏิบัติเป็นด้วย
ใช่ว่างดับ
อ๋อ ปฏิบัติเป็นคือการทำว่างทำดับ
แน่นอนง่ายเลย ยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีก <laughs>